สวัสดีครับพบกับช่องหนอนบอนไซนะครับวันนี้ช่องหนอนบอนไซจะพาทุกคนมาดูการปรับแต่งสวนบอนไซของผมนะครับก็จากเดิมสวนตรงนี้เป็นพื้นที่ข้างหลังนะครับเป็นพื้นที่ที่ผมเอา วางไม้ที่เคยเป็น พวกไม้เล็กๆนะครับไม้โครงสร้างที่ผมทำไว้ก็ตอนนี้ก็ผมก็จะปรับ พื้นที่ตรงนี้ใหม่ให้มันโล่งแล้วก็ ดู น่าใช้งานมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูพื้นที่รอบๆกันก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก่อนหน้านั้น มันก็จะมีหญ้าขึ้นรกๆประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ วางแผนว่าจะ ปรับพื้นที่ตรงนี้ใหม่นะครับให้มันดูน่าเดินน่า แล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็น ชั้นที่ผม ทำไว้ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็พอดีมีเวลาช่วงเย็นๆก็เลย ปรับพื้นที่ตรงนี้ไว้ก่อน ก็วัสดุที่ ผมจะใช้นะครับก็จะเป็นพวกแผ่นคอนกรีตแล้วก็เสาก็จะเป็นอิฐบล็อกแบบนี้นะครับ พื้นที่ที่ผมจะใช้ ปรับในตอนนี้นะครับก็ขนาดประมาณ3 คูณ 4 เมตรนะครับ ตรงนี้ผมวางแผนเอาไว้ว่าจะเป็นทำเป็นชั้นวาง ต้นไม้ ที่เพิ่งจะ เป็นไม้ที่ปลูกใหม่นะครับเพราะว่าเขาจะมีแสงแดด เข้ามาในตอนเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะไม่ค่อยมีจะมีต้นไม้ในฝั่งนี้ เป็นที่กำบังแสงนะครับ ก่อนหน้านั้น เมื่อวานผมได้ทำการถางหญ้าออกไปเพื่อเปิดให้พื้นที่ให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็พื้นตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินธรรมดานะครับผมวางแผนไว้ว่าก็จะ เทเป็นกรวดนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องให้เราได้ตัดหญ้านะครับส่วนพื้นที่ทางฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์ต้นไม้พวกนี้ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำการ ถางหญ้าไปด้วยนะครับ ก็ในโซนฝั่งนี้นะครับผมก็จะ ทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวางต้นไม้เดี๋ยวอาจจะเป็นวางต้นไม้พวกเล็กๆนะครับส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ ปล่อยสเปซเพื่อที่จะเวลาเดินมาดูต้นไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก็จะได้เดินสะดวกนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ หลังจากที่ผมเคลียร์ต้นไม้ <coughs> บริเวณนี้ออกไป แล้วก็ วางชั้น ในโซนนี้ละ ตรงนี้จะเป็นกองทรายเก่านะครับ ที่ทรายมันเหลือจาก บ้านที่เอาไว้ เอามาทำบ้านนะครับก็ตรงนี้ผมจะไม่เคลียร์ออกนะครับ จะเก็บไว้แบบนี้เพื่อทรายเนี่ยผมจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้จอบเนี่ยครับเกลี่ย ให้ดินมันเท่ากัน แล้วก็คลาดอีกทีนะครับ เพื่อเอาเศษหญ้าออก แล้วก็ทำให้ดินมัน เท่ากันดีด้วยนะครับ ก็ไม่ถึงกับต้องเรียบมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาหินมาเทอยู่ดี ค่อยไปเกลี่ยให้มันเสมอตอนนั้นอีกทีก็ได้ ตอนนี้ผมก็ปรับ หน้าดิน ก็น่าจะเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ก็ต่อไป เดี๋ยวผมจะเอา แผ่นไวนิลนะครับ เป็นแผ่นไวนิลที่ไม่ได้ใช้แล้วมาปูเพื่อไม่ให้หญ้ามันเกิดขึ้นมาได้นะครับ ก่อนที่จะเทหิน นี่นะครับเป็น แนวไวนิลที่ผมวางไว้ เพื่อที่จะก่อนที่เราจะเทหินนะครับ หญ้ามันค่อยไม่เกิดแล้วเราก็จะดูแลง่ายนะครับ ผมก็จะวาง คู่ไปกับแนวชั้นนี่นะครับ เพื่อเวลาที่เรา <coughs> ตัดหญ้าหรืออะไรเนี่ย เดินมาตัดหญ้าในบริเวณที่ มันไม่ได้เทหินนะครับ ก็ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาเรา มารดน้ำต้นไม้หรือดูแลต้นไม้เนี่ยมันก็จะ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เสร็จลงไปแล้วนะครับ พื้นที่ที่ผมปรับภายในสวนของผมสำหรับเป็นพื้นที่ที่ใช้วางต้นไม้นะครับ ก็หลักๆผมจะเน้นให้มันโล่งแล้วก็เดินสะดวกนะครับก็มันจะทำให้เราอยากเดินเข้ามา จัดการต้นไม้นะครับ เพราะว่าลักษณะ นิสัยของผมเวลา รดน้ำต้นไม้เสร็จเนี่ยก็จะชอบเดินมา ตัดแต่งกิ่งพวก bonsai พวกนี้นะครับ ก็แต่ก่อนหน้านั้นมันค่อนข้างที่จะรกนะครับทำให้ผมไม่ค่อยอยากจะเดินเข้ามาตรงนี้สักเท่าไหร่ ก็ หลังจากที่ปรับไปแล้วมันก็ดูน่าใช้แล้วก็ น่าเดินเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนเพื่อนดูว่าผมใช้ งบประมาณไปเท่าไหร่ แล้วก็พื้นที่ตรงไหนผมใช้เอาไปทำอะไรนะครับ แต่เดิมนะครับพื้นที่สวนของผมก็มันจะสุดที่ตรงอิฐตรงนั้นนะครับเนี่ย ที่ผมเคยทำไว้ ทีนี้ผมก็มาทำต่อจากตรงที่เทหินที่เพื่อนๆเห็นนะครับ หลักๆพื้นที่ตรงนี้ผมจะใช้วางต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับ ตามที่ผมได้เคยบอกไป ก็พื้นที่ใน บริเวณตรงนี้ ในชั้นตรงนี้ผมจะวางไม้ให้มันรับแสงแดดตอนเช้านะครับ เพราะว่าฝั่งทางนู้นเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นไม้ที่ผมกำลังสร้างอยู่ อันนี้ผมก็ลองเอามาวางไว้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวค่อย จัดใหม่อีกทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางอีกชั้นหนึ่งของผมนะครับ อันนี้ก็จะใช้วัสดุที่มันเหลือๆอยู่นะครับ ก็เอามาลองจัดวางดู อันนี้ก็เป็นพวก หินปูทางเดินที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามาประยุกต์เป็นชั้นวาง ส่วนพื้นที่ทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ซึ่งต่อมาจากตรงนั้น ตรงนี้ผมก็จะเอา วางไม้พวกไม้เล็กๆพวกนี้นะครับก็ ทำเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วก็ มันก็สามารถนั่งเล่นได้ในช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าไม่มีแดดละก็เราก็มานั่งดูต้นไม้ วัสดุที่ผมใช้ปูพื้นนะครับ ก็จะเป็นหินเกล็ดแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจอยากได้สีนี้ครับ อยากได้สีที่มันออกเป็นดำๆพอดีร้านวัสดุที่ผมไปซื้อเขาไม่มีนะครับ เขา มีแต่สีออกขาวๆแบบนี้ก็เลยอาจจะเป็นต้องใช้นี่มันก็ พอได้นะ ไม่ได้อะไรมาก ส่วนเรื่องราคานะครับ อันนี้ผมซื้อมา1คิวนะครับ1คิวก็คือ1คันรถที่เขามาส่งก็ คิวละ750นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาแค่1คิว ปกติเขาจะขายที่650 บาท นี้เราก็จ่ายเพิ่มให้เขาอีก100 บาท ครับพอใช้1คิวแต่ผมใช้ไม่หมดนะครับ ที่ถ่ายมาเนี่ยคือ ใช้ไป ประมาณ3 ใน 4 ส่วนนะครับ ส่วนไอตัว ชั้นวางนี่นะครับ แผ่นคอนกรีตตรงนี้ก็ผมจะซื้อมา2ไซส์นะครับ ไซส์หนึ่งคือ ความกว้างหน้ากว้างนะครับ ก็ประมาณ30 เซน ด้านยาวก็140และ145 เซน30 คูณ 145ก็ตกแผ่นละ195 บาทนะครับ อันนี้ ก็ผมซื้อมาก็1 2 3 4 4 แผ่น ไม่ใช่ดิ ซื้อแผ่นยาวเนี่ย3แผ่น แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นแผ่นขนาด1 เมตรคูณ30 เซนนะครับ ก็จะสั้นกว่านี้ประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เป็น ขารองนะครับ ขาตัวที่ใช้เป็นขาเนี่ยเป็นเสา ผมจะใช้อิฐบล็อกแบบนี้นะครับ ก็ มันจะ เดี๋ยวผมวัดความสูงให้ดูว่ามันสูงเท่าไหร่ มันจะสูงประมาณ30 เซนนะครับ30ไม่ใช่ดิ30เกือบ40 เซน ก็ ในแต่ละแผ่นเนี่ยชั้นวางแต่ละอันเนี่ยจะใช้อิฐบล็อก ที่ทำเป็นขานะครับ ก็4ตัว เพื่อความแข็งแรงผมวาง4ตัวเลย เพราะว่ากันมันเวลาลมพัดหรือว่ามีคนมาชนเนี่ยจะได้ไม่ล้ม นะครับ อิฐพวกนี้ก็ตกก้อนละ22 บาทนะครับ ส่วนไอ้อิฐที่อิฐบล็อกแบบนี้ผม อันนี้คือของที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็วางเพื่อให้มันแข็งแรงเฉยๆจริงๆจะวางหรือไม่วางก็ได้นะครับ ถ้าเรา ปรับพื้นดินให้มันดี มันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องวางนี้ พอดีพื้นที่สวนของผมมันเป็นดินที่เวลาฝนตกมันจะเละหน่อย ก็เลยอยากวางให้มันมั่นคงนะครับ โอเคครับ หลักๆก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับในส่วนของพื้นที่ของผม เนื้อที่ของผมก็จะตรงนี้ประมาณ3 คูณ 4 เมตรนะครับ ผมก็วางชั้นวางไป4ตัวนะครับ เป็นตัวยาวแบบนี้2ตัวเอ้ย3ตัว ตัวสั้นอีก1ตัวนะครับ ก็เพื่อนๆลองไปคำนวณจากราคาวัสดุที่ผมบอกไปนะครับเผื่อใครจะทำชั้นวางกี่อันนี้ก็ลองไปคำนวณดูได้ ส่วนของผมเนี่ย ผมไม่ได้บวก ให้ดูนะครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะทำไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองไปบวกของตัวเองดู ครับผม สำหรับ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหนอนบอนไซนะครับ ขอบคุณครับ